มึงโทรหาใครอ่ะ
โทรรายงานคุณพ่อครับ
ไม่ต้องหรอก
แต่พวกมันเล่นแรงขึ้นทุกวัน ผมต้องให้คุณพ่อจัดการเรื่องนี้ครับ
แล้วถ้ากูขอไม่ให้มึงบอกอ่ะ
ทำไมล่ะครับนายน้อย ชีวิตนายน้อย ตกอยู่ในอันตรายนะครับ อย่าดื้อเลยนะครับ
กูไม่ได้ดื้อ กูเข้าใจ แต่มึงก็น่าจะรู้จักนิสัยพ่อกูไม่ใช่หรอ ตามแก้แค้นกันไม่จบไม่สิ้นนะ กูไม่อยากเห็นภาพแบบนั้นอีกแล้วอะ แล้วก็ที่สำคัญน่ะ กูมีมึงคนเดียวก็พอแล้ว กูมั่นใจนะ ว่ามึงดูแลกูได้อะ
ก็ได้ครับ ผมจะไม่บอกคุณพ่อ
แต่พอฉันรู้สึกตัวอีกทีหวั่นไหวเพิ่งรู้มันคืออะไรคือสิ่งที่เรียกว่ารักก่อตัวกำลังมาหาฉันมันเริ่มที่เธอและความผูกพันกันและกันจนวันนี้ มันกำลังมารักที่แสนยิ่งใหญ่